โอ้ เป่งน้ำแล้ว เฮ็ดนา ปลูกหญ้า ผูกงัวบ่ได้เด้นี่ เขาฉีดหญ้าเบิดแล้วนี่ บ่ได้บอกเขาเด้นี่ ผูกงัวบ่ได้เด้อ
งัวไปหน่อย
อันหน่อยก็เพิ่น อันจานเยี่ยม บักบึ้งอีก ฉีดหญ้าแล้วเนาะ มันเป็นนำไอ้ BTS ชาร์จบ่ค่อยเข้า แบตเจ้าสองก้อน BTS มันเสีย มันก็เลยชาร์จเต็มไวๆ ซั่นดอก
เอาเดียวเต็ม
เออ นั่นแหละ BTS ของผมคือกัน เปลี่ยน BTS 50 บาท แล้วก็สั่งสองก้อน แบตใหม่เลยสองก้อน 95 บาทว่ะ รุ่นของผมนะ แต่แฮงบ่ได้นี่ แฮงผมเจาะหยังก็บ่ได้ กระแทกหยังก็บ่ได้ วาน เออ ดอก พอได้ขันแต่น็อตไขควงสกรูซื่อนะ ซื้อใหม่ โตกระแทก โตไฟฟ้ามีอยู่ โตแบบนอกสถานที่จังซี้เนาะ ต้องใช้ไฟฟ้านะ